สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหล่อฉีดกันบ้างนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่แก้วเกสาโล รุ่นนี้ออกที่วัดละหารไร่นะครับ มีเนื้อทองคำเก้าองค์ เนื้อเงินสองเก้าห้านะครับ แล้วก็เนื้อนวะสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าองค์นะครับ และยังมีเนื้อตะกั่วกระไหลเงินกระไหลทองด้วยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ สร้างหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าองค์นะครับ เป็นเหรียญฉลุนะครับ เป็นเหรียญหล่อแบบฉลุนะครับ แกะได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ช่างที่แกะเป็นช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ ที่แกะเหรียญฉลุให้หลวงปู่ทิมนะครับ แกะหนุมาน แล้วก็ยันยุ่งให้หลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ยังแกะได้สวยอยู่นะครับ ช่างเกษมนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับ เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ กนกสวยมากๆเลยนะครับ งานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มีการแต่งทั้งขอบทั้งหลังนะครับ ผิวแดงๆตัวนี้นะครับ ผิวแดงๆตัวนี้เป็นการเก็บด้วยตะไบนะครับ ตะไบละเอียดมากๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ต้องเก็บนะครับ ช่างเขาเก็บนะครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงขอบช่างเขาก็เก็บนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็น เป็นแบบประกบนะครับ บล็อกประกบนะครับ จะมีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ บางส่วนเขาแต่งไปนะครับ เลยเห็นน้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ยังมีรอย รอยประกบอยู่นะครับ เห็นไหมครับ รอยประกบระหว่างบล็อกหน้านะครับ กับบล็อกหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมียันนะครับ เป็นยันนะอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านบนก็จะมียันนะอีกตัวนะครับ เป็นนะนะครับ โมพุทธายะนะครับ ตรงนี้จะเป็นมะอะอุนะครับ จะอยู่ด้วยกันนะครับ ยันจะอยู่ด้วยกันนะครับ มียันพระเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็ยันมะอะอุนะครับ แล้วก็มีตัวนะคล้ายๆนะมหาเศรษฐีอยู่ตรงกลางนะครับ สวยงามครับ แกะได้เหมือนหลวงปู่แก้วมากๆเลยนะครับ หลวงปู่แก้วหน้าตาประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมฮะ เหรียญจะมีมิตินะครับ เหรียญแท้นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีความลึกนะครับ จะมีความลึกมีมิติมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเหรียญหล่อดูไม่ยากนะครับลึกนะครับเห็นไหมครับ เหรียญหล่อนะครับที่มาจากบล็อกแม่พิมพ์ดั้งเดิมครับ ของแท้จะลึกมากๆนะครับเห็นไหมฮะหู ลึกเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ไอ้คราบเขียวๆที่อยู่บนผิวเนี่ยนะครับแล้วก็ในซอกพวกนี้นะครับ เป็นคราบน้ำมันงานะครับ เป็นน้ำมันงานะครับพระ หลวงปู่แก้วท่านจะเสกในน้ำมันงานะครับ พระเครื่องของท่านจะเสกในน้ำมันงานะครับ เสกจนน้ำน้ำมันงาเดือดเลยนะครับหลวงปู่แก้วนะครับ ท่านสำเร็จเตโชธาตุนะครับสำเร็จธาตุทั้งสี่นะครับสำเร็จธาตุนะครับ ท่านปลุกเสกในน้ำมนต์เดือดเลยนะครับน้ำมันเดือดเลยนะครับ ไอ้คราบเขียวๆพวกนี้ไม่ใช่คราบสนิมนะครับไม่ใช่คราบสนิมนะครับ เป็นคราบน้ำมนต์ที่ติด กับเหรียญมานะครับ แล้วติดเป็นเป็นคราบเขียวๆเกาะตามเหรียญคือคราบน้ำคราบน้ำมันงานะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้เขาจะเสกในน้ำมันงานะครับ ของแท้ต้องคมนะครับเห็นไหมฮะ เม็ดไข่ปลานี่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยนะครับเม็ดคมๆเลยนะครับ ตัวตรงสังคติตรงนี้ข้างล่างนี่นะครับจะเป็นตัวนะนะครับเป็นตัวตอกนะครับ แต่นี้น้ำมันงาเข้าไปฝังอยู่ข้างในนะครับ แต่ก็ยังดูได้อยู่นะครับว่าตอกเพราะยังมีเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมเป็นสันคมอยู่นะครับตัวข้างในจะเป็นตัวนะเหมือนณชินบัญชรของหลวงปู่ทิมอย่างนั้นนะครับ หน้าตาตรงตรงศีรษะเห็นไหมฮะ ตรงข้างๆศีรษะหลวงพ่อจะมีความคมนะครับเห็นไหมฮะ จะมีมิติความคมนะครับเห็นไหมครับ เหรียญจะเป็นร่องเลยนะครับเห็นไหมฮะข้างในนะครับ เหรียญมีมิติแกะได้สวยงามนะครับ แกะได้สวยงามนะซุ้มซุ้มมีความคมละเอียดนะครับ มีความละเอียดมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะงานเรียบร้อยมากๆนะครับ ข้างล่างเขียนว่าเกสาโลนะครับเป็นฉายาของหลวงปู่แก้วนะครับ งานมีการตกแต่งด้วยตะไบรอบเลยนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ตกแต่งนะครับจะมีการเก็บด้วยตะไบละเอียดนะครับเห็นไหมฮะคราบพวกนี้ฮะ เป็นการแต่งด้วยตะไบนะครับ เหรียญตรงนี้ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับคราบแดงๆนี่เกิดจากการตะไบนะครับ เกิดจากการตะไบนะครับเก็บงานของช่างนะครับ เก็บงานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เหรียญสวยมากๆเลยนะครับมีมิติมากๆนะครับ สร้างน้อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า องค์นะครับ เจอที่ไหนเก็บครับราคายังไม่แพงนะครับตอนนี้นะครับอีกหน่อยไม่แน่นะครับ อีกหน่อยไม่แน่นะครับ มีคนตามเก็บนะครับ เหรียญเล่นง่ายนะครับ ดูไม่ยากครับ ของแท้เขาค่อนข้างคมนะครับ มีมิตินะครับ เสกในน้ำมันงานะครับ จนเดือดนะครับ รุ่นนี้ ไม่ธรรมดานะครับ ถือเป็นพระเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวเลยก็ว่าได้ครับ หลวงปู่แก้วมีเหรียญหล่อที่ทันท่านรุ่นเดียวนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ แกะได้สวยนะครับ แกะโดยช่างฝีมือนะครับ ช่างเกษมนะครับ ช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ